बस बहुत भयंकर है यार, ये क्या है?
भाई यार सलमान भाई,
अरे कौन हो?
ก่อนจะไปฟังเรื่องหลอนกันต่อนะครับ ผมมีอะไรมาบอก ตอนนี้ OPHTUS Collab กับเรื่อง Spy X Family แล้ว ลิขสิทธิ์แท้จากญี่ปุ่น ทำแว่นมา 2 รุ่น คือแว่นวัคคุวัคคุและ Spy Game ที่น่าสะสม เดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไม นี่คืองานละเอียดแบบใส่ใจทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นแว่นหรือตัวกล่อง นี่คือ DNA ที่แท้จริงของ Spy X Family ความพิเศษคือแว่นรุ่นนี้มาพร้อมการ์ดลับที่ต้องใส่แว่น Spy Game เท่านั้นถึงจะเห็นภารกิจลับที่ซ่อนอยู่ โดยเฉพาะรุ่นนี้ผลิตจำนวนจำกัดหายากแน่นอน พิเศษสำหรับชาวหลอนก่อนนอน ใช้โค้ด Before Sleep ลดทันที 100 บาท อินเดียเป็นอีกหนึ่งประเทศที่เชื่อในเรื่องของภูตผีปีศาจและเทพ อย่างเช่นชายคนนี้ที่เขาเองก็บอกว่าเคยเจอกับสิ่งเหนือธรรมชาติมากับตา วันนี้เขาได้รับข้อมูลมาจากเพื่อน ว่าแถวแถวบ้านของเพื่อนคนนั้น มีชายคนหนึ่งที่มีท่าทางแปลกประหลาด ไม่รู้ว่าเป็นคนผีปีศาจอะไรกันแน่ เมื่อมาถึงยังจุดหมาย ก็บนยาวไปถึงถนนที่เดินทางยากมาก
So guys, कैसे हो आप सभी? आपका भाई सलमान हाजिर है आपस न्यू वीडियो के साथ में और स्वागत करता हूं आपकी अपनी YouTube family SK हॉनर्स के अंदर। मेरे को पता नहीं ऐसा क्यों फील हो रहा है कि यार कोई चीज़ है जो अपना पीछा कर रही है। तो मैं बिना टाइम वेस्ट किए स्टोरी का जिक्र करता हूँ और यहाँ के बारे में बताता हूँ आपको। हम आगे आ जाओ।
พอเดินไปได้สักพัก พวกเขาก็เริ่มสังเกตเห็นบางอย่างกำลังยืนอยู่ในความมืดด้านหน้า พี่บางคนนี้ค่อยๆเข้าไปดูใกล้ๆ ก่อนที่จะเห็นว่าใครที่อยู่ด้านหน้าของเขานั้น มีท่าทางแปลกประหลาดมากแบบตะโกน อีกทั้งยังดูเหมือนว่า ผิวจะดูซีดผิดกับมนุษย์ปกติ
ये क्या बोला है? हाँ? कौन हो?
सलमान भाई
पास में हो, पास में कौन भाई? हाँ?
यार देखो यार भाई,
यो तेरी
ओए
ओ यार, shoot shoot shoot.
भाई
หนุ่มๆพยายามลองทักทาย แต่ก็ไม่มีเสียงตอบกลับมาเลย กลับกันคือใครคนนั้น เริ่มเดินเข้ามาหาทั้งสองอย่างน่ากลัว จนต้องพากันวิ่งหนีออกมาอย่างทุลักทุเล
ओह बस बहुत भयंकर है यार, ये क्या है?
भाई यार सलमान भाई,
अरे कौन हो? कौन हो भाई? देखो डरा भी नहीं रहा है। वो कौन है? रुक जा। बड़ा अजीब गरीब है कौन भाई ये तो यार।
भाई यार वो गांव वालों ने सही कहा था,
सच में यार देखो,
तभी लोग डरते हैं यार भाई यार ये तो अचानक।
पीछे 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 जो यार।
สามเกลอชาวตุรกีได้นัดรวมตัวกัน เนื่องจากชายคนที่ใส่หมวก เขาบอกว่าได้อ่านหนังสือเล่มหนึ่งเกี่ยวกับสถานที่ใกล้ตัวเมือง ซึ่งในหนังสือเล่มดังกล่าว ได้เขียนถึงยินที่อาศัยอยู่ในที่แห่งนั้น ว่ากันว่ายินตนนี้กำลังเฝ้าสมบัติอะไรบางอย่างอยู่ โดยสถานที่แห่งนั้นก็เป็นพื้นที่ทางธรรมชาติ ที่ดูด้านข้างก็เต็มไปด้วยหินผา และมีต้นไม้ใบหญ้าปกคลุมอยู่ทั่ว สำรวจกันได้เพียงไม่นาน จู่ๆก็มีเรื่องบางอย่างเกิดขึ้น เมื่ออาเมดกระโดดโลดเต้น เหมือนว่ามีอะไรบางอย่างเข้ามาโจมตีที่ขาของเขา เขาพยายามชี้ให้เพื่อนๆดู และมองเข้าไปยังความมืด แต่เมื่อชายคนนี้ส่องไฟฉายไป พวกเขาก็กลับไม่เห็นเจอกับอะไร
Bakalım bir yol istersen burada duamızı okuyalım. Bakalım burayı koruyan neymiş?
O nedir lan? Allah!
Ne oldu?
Allah!
Ahmet ne oldu? He? Ne oldu Ahmet?
Ayağımı elledi. Uf.
He? Her neyse birazdan çıkacak ortaya, tamam mı? Sen gel benim yanıma, tam benim yanıma gel.
Ömer abi şu tarafa gitme bak.
แต่ทว่าหลังจากนั้นเพียงไม่นาน ดูเหมือนว่าชายคนหนึ่งในกลุ่ม จะสังเกตเห็นอะไรบางอย่างเข้าแล้ว เมื่อเขาคนนี้ลองซูมกล้องเข้าไปก็ต้องผวา เพราะมีรูปร่างของบางสิ่งปรากฏอยู่ สิ่งนั้นดูเหมือนกับหัวของสัตว์ที่มีตาเรืองแสง และเหมือนจะมีเขาอยู่บนหัวอีกด้วย พวกเขาคิดว่านั่นอาจจะเป็นยิน อาเมดจึงบอกให้คนที่เหลือ ถอยออกมาห่างๆจากตรงนั้นแน่
Gördüm, bir dakika bak. Gördüm.
Boynuzlara bak. Tamam işte.
Ahmet bu boynuzu şerşepal bu Ahmet. Boynuzu şerşepal bak.
Dediğin abi bu. Büyük boynuzlu olan.
Burayı koruyan boynuzu ama çok güçlü Ahmet. Var mı başka yerde var mı?
Burada aşağıda. Aşağıda Ömer abi. Yakında. Ömer abi yakında. Yakında. Arkanda.
พวกเขาเริ่มที่จะสวดมนต์ แต่แล้วทั้งหมดก็พบกับสิ่งประหลาดอีกหน คราวนี้มีรูปร่างเหมือนคนกำลังชะโงกออกมามองพวกเขา ตาประสานตากันอยู่สักพัก สิ่งนั้นก็ค่อยๆปลีกตัวหายไปหลังโขดหิน หลังจากนั้นก็ผุบๆโผล่ๆออกมาอีกเป็นระยะ
Aziz yanıma gel. İlahe illallah Muhammeden Resulullah.
Ömer abi orada karşıda.
Allahu Ekber.
Ömer abi karşıda. Ömer abi karşıda.
Allahu Ekber. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Eyvah eyvah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Eyvah eyvah. Ahmet saç mı o? Görebiliyorsun değil mi?
Ömer abi saçlara bak.
He?
Of Ömer abi bu ne?
Oo Ahmet.
จนชายคนนี้เริ่มมีอาการแปลกไป อาซิดรู้สึกเหมือนปวดไปทั่วร่างกาย ซึ่งพวกเขาก็เดาว่ามันมาจากอำนาจฝีมือของยินแถวนี้ ทั้งหมดจึงต้องรีบพาเพื่อนหนีออกมาก่อน ในช่วงใกล้เช้าของวันที่ 30 พฤษภาคมปี 2024 คนขับรถบรรทุกคันนี้ได้ขับรถไปทางตะวันออกเฉียงเหนือของแคนาดา โดยบริเวณนั้นจะเป็นเขตอุตสาหกรรมแถบชนบท ซึ่งก็ดูเหมือนจะเป็นการขับรถไปทำงานตามปกติ แต่เมื่อขับมาถึงจุดหนึ่ง กล้องหน้ารถของเขาก็จับภาพแปลกๆเอาไว้ได้ นั่นก็คือรูปร่างของบางอย่างที่มีลักษณะคล้ายกับสิ่งมีชีวิตสูงใหญ่ มีขนอยู่เต็มลำตัว กำลังยืนอยู่หลังต้นไม้ที่จุดหนึ่ง และตาของสิ่งนั้นก็จ้องมองมายังรถอย่างน่ากลัวบอกไม่ถูก ซึ่งเจ้าตัวก็มาเห็นสิ่งนี้ในภายหลัง ในช่วงก่อนที่เขาจะต้องลบข้อมูลตามระเบียบของการส่งของให้โรงงาน และเขาก็คิดว่าเจ้าสิ่งที่เขาถ่ายได้ในป่านี้ มันน่าจะมีความสูงถึง 11 ฟุตเลยทีเดียว ทิสตันได้ลุกขึ้นมาจากเตียง ตอนนั้นก็เที่ยงคืนกว่าแล้ว เนื่องจากเขาได้ยินเสียงบางอย่าง ดังรบกวนจนนอนไม่หลับ เขาได้เดินตามหาต้นเสียง เพื่อตรวจสอบว่ามันดังมาจากตรงไหน จนมาถึงยังหน้าห้องน้ำก็เห็นมือเปิดประตู ที่มันสั่นคลอนไปมาอย่างน่าขนลุก เหมือนมีคนพยายามจะเปิดมันออกจากด้านใน เขาใจหายแต่ก็ต้องลองเปิดดู โชคร้ายก็คือจะได้ฉะกับโจร แต่เมื่อเปิดเข้าไปแล้ว ก็ไม่เจอกับใครในห้องนั้นเลย เขาจึงเริ่มคิดว่าบางทีบ้านของเขาอาจจะมีบางสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์อาศัยอยู่ ซึ่งแน่นอนว่าเขาได้ปิดตายและไม่กล้าใช้ห้องน้ำนั้นอีกเลย เป็นผมก็คงต้องย้ายบ้านกันเลยนะครับ ชายคนนี้เป็นนักล่าท้าผีสมัครเล่น เขาได้รับรายงานมาจากชาวบ้านในพื้นที่ ว่าสถานที่แห่งนี้มีแม่มด เคยใช้กระดานผีถ้วยแก้ว เรียกให้วิญญาณออกมาเพ่นพ่าน เพื่อป้องกันไม่ให้มีใครกล้ามายุ่งย่ามแถวนี้ เขาจึงสนใจที่จะลองมาสำรวจดู ระหว่างนั้นเขาก็ได้เจอกับรอยขีดเขียนแปลกๆบนผนังย้ำเตือนว่าอาจจะมีแม่มดอยู่ที่นี่จริงๆ ชายคนนี้พยายามเดินฝ่าสิ่งกีดขวางโดยตั้งใจไว้ว่าต้องตามหาสิ่งลี้ลับให้เจอจนได้ จะเห็นได้ว่าตลอดทางเดินนั้นมีลูกศรชี้นำทางอยู่เสมอซึ่งก็อาจจะเป็นสัญลักษณ์ที่จะพาเขาไปเจอกับสิ่งแปลกๆได้เร็วขึ้น จนเมื่อมาถึงจุดหนึ่งที่ลูกศรชี้เข้าไปด้านในแต่คราวนี้เขาก็ต้องผวาเนื่องจากได้มีบางสิ่งโผล่ออกมาจากความมืดแล้วส่งเสียงกรีดร้องใส่เขาอย่างน่ากลัว หลังจากนั้นกล้องของเขาก็ตัดไปซึ่งมาฟื้นตื่นขึ้นมาอีกครั้งก็ตอนเช้าแล้วจะเป็นอย่างไรหากวันเกิดของคุณได้มีแขกที่ไม่ได้รับเชิญมาร่วมงานด้วย คลิปนี้เป็นคลิปฉลองวันเกิดของหญิงสาวชาวสเปนคนหนึ่งแต่ขณะที่กล้องกำลังแพนไปรอบๆแล้วก็ถ่ายกลับมาที่เจ้าของวันเกิดอีกครั้งจะเห็นได้ว่าด้านหลังของเธอได้ปรากฏหัวของผู้หญิงคนหนึ่งที่โผล่ออกมาแบบไม่มีปี่มีขลุ่ย และที่น่ากลัวเลยก็คือใบหน้าของผู้หญิงคนนั้นดูแปลกและหลอนตาของเธอขาวไม่เหมือนคนทั่วไปอีกทั้งสีผิวก็ดูซีดอย่างน่ากลัว
Cumpleaños feliz, te deseamos a ti.
แน่นอนว่าตรงนั้นทุกคนในงานยืนยันว่าไม่มีใครอยู่ด้านหลังของเธอเลยในตอนที่เกิดเหตุไม่รู้เหมือนกันว่าจะมาดีหรือมาร้ายนะครับแต่ถ้าเป็นไปได้ก็อย่ามาจะดีกว่า ขณะนี้ช่วงเวลาเช้าตรู่เกือบตี 5ชายคนนี้ได้ตื่นขึ้นมาเพราะเขาได้ยินเสียงบางอย่างดังออกมาจากชั้นล่างของบ้านเขาบอกว่าได้ยินเหมือนเสียงฝีเท้าแต่ก็แปลกใจเพราะในบ้านตอนนี้ก็มีแค่เจ้าโบ้สุนัขคู่ใจของเขาเท่านั้น เมื่อลงไปเช็คดูเขาก็เริ่มหลอนนิดๆเนื่องจากตอนนี้ประตูกั้นบันไดมันได้เปิดเองโดยที่เขายังไม่ทันได้แตะมัน
Y se empezaron a escuchar, pues ya saben, los ruidos raros. De hecho, ahí está Frijol, que hasta los escucho y está así pendiente.
¿Verdad que lo escuchamos? ¿Qué pedo?
ถึงแม้จะกลัวแค่ไหนแต่บ้านเราก็ต้องไปเช็คดูให้มันเรียบร้อยนะครับตรงจุดนี้ชายหนุ่มได้บอกว่าเขาเคยเจอกับใบหน้าของใครบางคนโผล่มา
Hola. Aquí también, no sé si se acuerdan, ahí se marcó una vez una cara horrible. Luego, luego ustedes me mandaron un mensaje que salió en el canal de Doctops.
เมื่อเดินดูจนทั่วบ้านแล้วก็ไม่เจอกับอะไรที่ผิดปกติอีกจึงว่าจะขึ้นไปนอนอีกรอบแต่ระหว่างนั้นเองที่เขาได้สังเกตเห็นรูปร่างสีดำกำลังยืนขวางบันไดเอาไว้ทำให้เขาคิดว่านั่นอาจจะเป็นผีและเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นผีตนเดียวกันกับใบหน้าที่เขาได้เคยเห็นก่อนหน้านี้
No lo quieren creer, está chido, ¿no? Digo, no tengo ninguna bronca. Se escuchaban, les digo, voces, pero... Ay, su puta madre.
ชายหนุ่มผวาหนักมากต้องรีบล่นถอยออกมาตั้งสติก่อน เมื่อทำใจได้เขาก็รวบรวมความกล้าไปดูที่บันไดอีกหนแต่สิ่งนั้นก็ได้หายตัวไปแล้ว ในอังกฤษเคยมีคดีฆาตกรรมคดีหนึ่งที่โด่งดังไปทั่วโลกนั่นก็คือคดีของแจ็คเดอะริปเปอร์ จนถึงปัจจุบันก็ยังไม่มีใครรู้ว่าตัวตนที่แท้จริงของเขานั้นคือใครทำได้เพียงคาดการณ์กันไปต่างๆนานา ในปี 2558 ทางประเทศอังกฤษเองได้เปิดตัวพิพิธภัณฑ์แจ็คเดอะริปเปอร์ตั้งอยู่ในเมืองลอนดอนโดยได้สร้างเหตุการณ์จำลองการฆาตกรรมที่เกิดขึ้นในย่านอีสต์เอนด์ ก่อนหน้าที่จะเป็น museum นั้นเดิมทีแล้วมันเคยเป็นบ้านพักอาศัยเคยมีหลายครอบครัวอาศัยอยู่ที่นี่ จนกระทั่งในปีค.ศ. 1665 อังกฤษได้มีโรคระบาดเกิดขึ้นที่ลอนดอน อันที่จริงก็เกิดขึ้นไปทั่วโลกด้วยนะครับ เหตุการณ์ในครั้งนั้นมีผู้คนล้มตายกันจำนวนมากและเมื่อโรคระบาดลุกลามมาถึงในย่านนี้บ้านหลังนี้ก็ถูกปิดตัวไปและมีผู้คนเสียชีวิตอยู่ในบ้านนั้นด้วย ประตูหน้าบ้านหลังนี้ถูกป้ายสีเป็นรูปไม้กางเขนสีแดงพร้อมกับเขียนข้อความเอาไว้ว่า ขอพระเจ้าทรงเมตตาพวกเรา ว่ากันว่าในช่วงเวลาดังกล่าว มีคนลอนดอนเสียชีวิตกันถึง 100,000 คน และมีศพฝังอยู่ทั่วเมือง ซึ่งหลังจากเปิดตัวพิพิธภัณฑ์ ก็มีนักท่องเที่ยว รวมถึงเจ้าหน้าที่หลายคนพูดกันว่า ที่นี่มีสิ่งเหนือธรรมชาติเกิดขึ้น มีคนเคยเห็นเงาจากห้องใต้ดิน และยังได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากในความมืด นอกจากนี้ก็ยังมีเสียงฝีเท้าดังไปทั่วบริเวณ หลายสัปดาห์ก่อน ทีมงานได้เข้ามาติดต่อสำรวจที่นี่อย่างจริงจัง พวกเขาได้มาถ่ายรูป survey เอาไว้ก่อน ซึ่งรูปถ่ายของพวกเขาก็สามารถถ่ายติดเงาบางอย่างตรงประตูได้ หนุ่มใหญ่คนนี้ ตอนนี้ได้มาอยู่ที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้แล้ว บอกให้ทราบกันอีกสักหน่อยว่าเมืองนอกนั้น เขามักจะเปิดให้ลองของกันได้ ไม่เว้นแม้แต่บ้านร้าง หรือบ้านที่เคยมีคดีฆาตกรรม หากยังมีเจ้าของ ก็มักจะมีการเปิดให้เยี่ยมชม คือถ้าอยากจะเสพความหลอน ในสถานที่จริงก็จ่ายเงินมา โดยระหว่างที่เขากำลังพูดเปิดกล้อง ตอนนั้นก็ได้มีเสียงแปลกๆดังมา จนทำให้เขาถึงกับหยุดชะงักไป ต่อมาก็เริ่มพูดให้ผีในนี้ ช่วยแสดงพลังออกมาจะได้ไหม จะส่งเสียงหรือย้ายสิ่งของอะไรก็ได้ แล้วก็เหมือนกับว่าจะมีเสียงบางอย่างที่ถูกบันทึกเอาไว้ได้จริงๆ
You see this device I'm holding in my hand? I'm going to place it here. Could you talk into the red light, please, and tell us who you are? If you can hear my voice, could you move something inside this room? If you can hear my voice, could you move something inside this room?
ชายคนนี้เขาได้ทราบเรื่องเกี่ยวกับวิญญาณตนหนึ่ง ที่มีชื่อว่าโจเซฟ ซึ่งเคยเป็นผู้อาศัยอยู่ที่นี่ เขาจึงพยายามลองติดต่อกับโจเซฟดู ซึ่งก็มีปฏิกิริยาบางอย่างตอบกลับมา แสดงให้เห็นว่าโจเซฟเองก็อาจจะกำลังพยายาม ที่จะตอบโต้กลับมาหาเขาเช่นกัน จนกระทั่งที่พวกเขาได้สังเกตเห็นถึงรูปร่างบางอย่าง ชายคนนี้ที่นั่งเก้าอี้อยู่จึงเรียกให้เพื่อนมาดู แต่เมื่อเดินไปตรวจสอบดู พวกเขาก็ไม่เจอกับอะไรเลย
The person I'd like to ask if they're here is Joseph Soul. Back in the days when you occupied this house, was this used as... Look behind that camera, it looks like there's a figure there.
ต่อมาทั้งสองคนก็ได้เดินขึ้นบันไดไปสำรวจอีกชั้นหนึ่ง ซึ่งเขาก็ยังใช้วิธีการเดิมคือการให้ผีในนี้ช่วยขยับอะไรให้ดูหน่อยก่อนที่เขาจะอุทานออกมาเพราะได้ยินเสียงบางอย่างดังมาจากด้านหลัง และชายคนที่ยืนอยู่ก็บอกว่าเขาเห็นอะไรบางอย่างโผล่ออกมาเหมือนกัน จนเมื่อได้รีเพย์ดูจึงได้รู้ว่ามีพลังงานสีดำบางอย่างโผล่ออกมาจากประตูก่อนที่จะแวบหายไปอย่างรวดเร็ว ซึ่งนั่นก็อาจจะเป็นหนึ่งในวิญญาณที่เสียชีวิตลงที่นี่ก็เป็นได้
The fuck?
วิดีโอต่อไปนี้จะเป็นการรวมคลิปความน่ากลัวที่ฟิลได้ไปพบเจอมาขณะที่เขาและทีมงานได้ไปสำรวจยังสถานที่ต่างๆโดยในคลิปแรกเกิดขึ้นเมื่อฟิลไปสำรวจยังโรงหนังร้างแห่งหนึ่งก่อนหน้านี้ที่เขาได้เจอกับตุ๊กตาแขวนทำให้ตกใจและก็ต้องรีบวิ่งหนีออกมาโดยในครั้งนี้ฟิลได้กลับมาใหม่พร้อมกับเพื่อนของเขา ที่นี่เป็นห้องใต้ดินของโรงหนังซึ่งภายในห้องนั้นก็เต็มไปด้วยตุ๊กตาหรือหุ่นน่ากลัวจำนวนมากเมื่อเดินลึกเข้าไปแล้วทั้งสองคนก็พบเจอกับกระจกบานหนึ่งที่มีตัวหนังสือเขียนเอาไว้ว่าสวัสดี
So.
Okay, we're here for the third trip in Alchemist Theater basement. I promised myself I'd never come back here. Thank you. Okay, it's a...
I don't know, there's something.
Well, what?
I don't know, I saw it. It's so fucking dark. Oh, it's a mirror, but I saw.
What'd you see? Something in the mirror?
I don't know, it seemed like it.
Hey, wait, wait, shine the light in the mirror. I thought I saw.
ระหว่างที่กำลังส่องไฟไปรอบๆตอนนั้นเองก็ได้มีเสียงบางอย่างดังขึ้นทำเอาทั้งสองคนถึงกับสะดุ้งโหยงเมื่อลุกไปดูก็เห็นว่าเครื่องฉายหนังมันได้ล้มลงแต่ที่น่าแปลกใจเลยก็คือวงล้อมันได้หมุนเองทั้งที่พวกเขาไม่ได้ไปยุ่งกับมันเลยสื่อว่าวิญญาณที่นี่อาจจะเฮี้ยนจริง
Fuck! What the hell was that? I don't fucking know. I can't see it.
What was that? Something went...
Was that? Wait, that was where we came in. I can't see anything. Wait, was that? That's blocking it.
ในคลิปต่อมาเกิดขึ้นระหว่างที่ฟิลนั้นได้ไปสำรวจบนห้องใต้หลังคาของบ้านหลังหนึ่ง เขาทราบมาจากเพื่อนที่มาด้วยกันว่าที่นี่มีวิญญาณถูกขังไว้ เมื่อมาถึงทั้งสองก็เริ่มทำภารกิจโดยการพยายามสื่อสารกับวิญญาณตนนั้น จนกระทั่งได้มีเสียงของผู้หญิงพูดออกมาทำนองว่า ต้องการจะออกไปข้างนอก
Roof and the floor. So.
56, 7, 70.
7, 70.
And I think that was about an hour since we
หลังจากนั้นอุปกรณ์ที่อยู่ในมือของฟิลมันก็เริ่มส่งสัญญาณถี่ๆแล้วเก้าอี้ที่อยู่ด้านหน้าของทั้งสองมันก็ขยับเองอย่างน่าขนลุกทำให้ฟิลและเพื่อนรุ่นน้องตกใจมากก่อนที่จะพากันวิ่งหนีออกมาแบบทุลักทุเล
There's 50. Oh, I got a 50.
I got a reading here.
Oh, shit!
I got a reading here.
Oh, shit!
Okay. I'm out! I'm out! I'm out!
ก่อนจะจากกันไปนะครับผมและทีมงานได้แบ่ง playlist เอาไว้ในหลายหมวดหมู่ที่คุณอาจจะชอบทั้งเรื่องจัดอันดับความหลอนหรือเรื่องเล่าแนวหักมุมและแอนิเมชันที่ทำมาจากเรื่องเล่าของทางบ้านรวมไปถึงแอนิเมชันที่ทางช่องนั้นภูมิใจเสนอก็สามารถเข้าไปกดดูกันได้ที่ playlist แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ